สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
Will you please welcome our visitors, Arsenal,
ก็จิสิริ Channel ครับนำท่านผู้ชมทุกท่านชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ
and your Manchester City?
ในเวอร์ชั่น FIFA 20 กันนะครับ
Manchester City line up today.
แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเปิดรังเอติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซน่อลครับ
Number two, Kyle Walker.
วันนี้ในส่วนการบรรยายท่านผู้ชมอยู่กับผมแอดมินก็จินะครับทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายนะครับ
Number five, John Stones. Number twenty-five,
นี่คือตารางคะแนนครับซิตี้อันดับสองครับห้าสิบเจ็ดคะแนนครับ
Fernandinho. Number seventeen, Kevin De Bruyne.
อาร์เซน่อล
Number twenty-one,
อันดับเก้าสี่สิบคะแนนนะครับ
David Silva. Number twenty-six,
คู่นี้นี่ก็ถูกเลื่อนการแข่งขันออกมานะครับ
Riyad Mahrez. Number ten, Sergio Aguero.
ตั้งแต่นัด ชิงคาราบาวคัพนะครับ
And number seven,
จนก
Raheem Sterling.
ระทั่งปัจจุบันนี่ลีกอังกฤษหรือลีกยุโรป ถูกเลื่อนการแข่งขันออกหมดเลยนะครับ เนื่องจากไวรัสโควิด สิบเก้า นี่แหละครับ โอ้ทำให้หลายๆฝ่ายหลายๆอาชีพนี่เดือดร้อนไปด้วยเลยนะครับ อย่างลีกอังกฤษนี่ทุกลีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพลีกวันลีกทูนี่เลื่อนมาถึง สามสิบ เมษายนเป็นอย่างน้อยนะครับเท่ากับว่าเราจะไม่ได้ดูบอลอย่างน้อยนี่เดือนครึ่งนะฮะ มาดู FIFA 20 กันก่อนแล้วกันนะครับ นี่คือ line up สิบเอ็ดตัวจริงครับของทางซิตี้ครับ ผู้รักษาประตูเป็นเอเดอร์สันนะครับ แผงหลังก็จะมีทางด้านคลายวอลเกอร์ จอห์นสโตน เฟร์นันโย ซินเชนโกครับด้านกลางเป็นทางด้านโรดี้ เควินเดอบรอย ดาวิดซิลบา และตัวรุกเป็นริยัดมาเรสโชกุนอาเกโรและ ดราฮิมสเตอร์ลิงครับ ส่วนอาร์เซนอลครับผู้รักษาประตูเป็นเบนเลโน่ครับ แผงหลังเอ็กโตเวียรินฟิลามุสซาฟิดาวิดลุย เวโกซาก้าด้านกลางครับ เซบายอสคู่กับทางด้านกานิชาก้า ส่วนกลางรุกนี่เป็นทางด้านเมซุตโอซิลครับนิโคลัสเปเป้ เปียร์เอริกโอบามิยัง และหน้าเป้าเป็นอเลสซองลากาเซตนะครับอาบเกมเริ่ม ดูว่าเกมคู่นี้จะเป็นอย่างไรนะครับ อือหือแล้วโอมายองฉกได้นะครับ จ่ายย้อนมาชาก้า มาที่ซาก้าครับ ช่วงที่ไม่มีบอลให้ได้รับชมกันเนี่ยก็มารับชม FIFA 20 ทาง Channel GOTJISIRI Channel ได้ก่อนเลยนะครับ ถือว่ามีอะไรได้ดูบ้างเนาะในช่วงที่บอลถูกเลื่อนการแข่งขันออกไปนะครับ บอลยาวของซิตี้ติดมุสซาฟี่ครับ เซบายอส โอซิลย้อนมาที่ชาก้า มุสซาฟี่ ดาวิดลุยส์ครับ มาที่ชาก้า วางมาตรงนี้ก็ติดวอลเกอร์ครับ ต้องย้อนไปที่เอเดอร์สัน เกมแรกที่เอมิเรตสเตเดียมนี่ซิตี้บุกไปชนะอาร์เซน่อลถึง สามศูนย์ เลยนะครับ และวันนี้ก็เป็นการกลับมาเจอกันอีกครั้งครับของ เป๊ป กวาร์ดิโอลากับมิเกลอาร์เตต้านะครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ เจอกันในฐานะคู่แข่งขันนะครับ แล้วจังหวะนี้โอ้ยคานโอ้โหโอซิล ว่าจะเปิดให้เพื่อนแต่ว่าบอลตกบนคานครับแล้วก็ออกหลังไปนะครับ ไม่ได้อะไรครับเป็นลูกตั้งเตะจากประตูของซิตี้นะครับเอลซันเลนซันกับเฟร์นันโญซินเชนโก ซิลบาครับย้อนไปที่ซินเชนโก ซิลบา สเตอร์ลิง ย้อนมาที่ซิลบา จอห์นสโตน เควินเดบรอย ทางขวาที่วอลเกอร์ ข้างในครับเดบรอยให้มาเลส มาเลสแล้วไหล <laughs> ติดมุสซาฟี่ครับแม่ข้างหน้านี่มีอาร์เกโรรออยู่แล้วนะครับแต่ว่าไม่ถึง กลายเป็นของอาร์เซน่อลครับซาก้าให้ชาก้า โอซิลแล้วก็เซต ซาก้ามาที่โอบาเมยองแล้วก็ล้ำหน้าไปก่อนครับ จังหวะให้ครับ อืมเหลื่อมไปนิดเดียวครับแหมน่าจะครึ่ง ครึ่งก้าวนะครับ ลูกฟรีคิกของซิตี้ครับจอห์นสโตนเปิดมา ดักได้ครับดาวิดลุยส์ เป็นอาร์เซน่อลที่เหมือนจะครองบอลได้เยอะกว่านะครับแล้วโอซิลไหลทุช่องมาที่โอบาเมยอง โอบาเมยอง แตะให้ซาก้า โอบาเมยอง ไม่มีช่องเปิดครับต้องย้อนมา ชาก้า กาลิซาก้ามาที่ซาก้า ซาก้าโดนชนโดยโรดี้ครับ ผู้ตัดสินเป่าฟาวครับเป็นลูกฟรีคิกของอาร์เซน่อลนะครับ ทางฝั่งซ้ายครับเป็น เปเป้ครับจะเป็นคนเปิด เปเป้เปิดโอ้โหแล้วได้อยู่ครับเซบายอส แน่น้ำหนักเหมือนจะแรงแต่เซบายอสเก็บได้นะครับเซบายอส ยังเปิดไม่ได้ครับแตะย้อนมาเบรินเซบายอสแล้ววิ่งทำทางไม่ผ่าน โดนดักโดยเดอบรอยครับแล้วซิตี้จะสวนครับสเตอร์ลิง สเตอร์ลิงมีทั้งอาเกโรเดอบรอยแล้วก็มาเลสมารอนะครับสเตอร์ลิงวิ่งไปแล้วเข้าในเขตโทษแล้ว ยังไงครับแล้วไหลมาที่เดอบรอยโอ้โหนี่คือความเฉียบขาดของแมนซิตี้จริงๆครับโอ้จะมาโต้กลับครับ โอ้แล้วเป็นเดอบรอยครับทำประตูให้ซิตี้ขึ้นนำไปก่อนนะครับ โอ้ใจเย็นเหลือเกินครับสเตอร์ลิงไปด้วยความเร็วแล้ว มองหาเพื่อนที่ตำแหน่งดีกว่าครับแล้วจุดตรงนั้นนี่เป็นเควินเดอบรอยครับ ไหลมาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ โล่งอยู่เหมือนกันนะครับ อืมแปะนิ่มๆเลยครับเควินเดอบรอย เอาละครับ เป๊ปกวาร์ดิโอลาได้เฮก่อนนะครับนาทีที่ยี่สิบสองครับ แมนซิตี้ขึ้นนำอาร์เซน่อลไปก่อนนะครับ
City goal! Number seventeen, Kevin De Bruyne.
พอที่โอซิลครับอาร์เซน่อลต้องตั้งหลักใหม่โอบาเมยองเก็บได้โอบาเมยองสับแล้ว มุมแคบแล้วเดียมนี้เข้าทางวอลเกอร์แล้วเคลียร์ออกมาครับแต่ว่าชาก้ายังเก็บได้อยู่ มุซาฟี่ เซบายอส แล้ว ไม่ผ่านโรดี้แล้วอาเกโร ขึ้นหน้าไม่ได้ ซิลบาครับชะลอจังหวะเรียบร้อย โดนหนักโดยชาก้ากลายเป็นของอาร์เซน่อลครับ มุซาฟี่ให้ดาวิดลุยส์ ชาก้าวางยาว มาที่เปเป้ เปเป้ข้างในแล้วแตะลูกนี้ก็ติดซินเชนโก้ครับ เอเดอร์สัน แฟร์นันดินโย มาที่ซินเชนโก้ครับทางซ้าย เปิดเส้นครั้งการครองบอลเนี่ยเป็นอาร์เซน่อลที่เยอะกว่านะครับแต่ว่า ซิตี้อาศัย ฉกฉวย การโต้กลับนะครับเราได้ประตูขึ้นนำ เดอบรอยครับอืมเราไปเสียบอลเอาเอาไปยังให้โอซิลผู้ตัดสินเป่าแล้วครับ พอไม่ได้เปรียบนี่เป่าฟาวครับเป็นลูกฟรีคิกของ อาร์เซน่อล ลุ้นเอาประตูตีเสมอครับของทางอาร์เซน่อล หรือว่าเป็นใคร เป็นเปเป้ปั่น <laughs> แต่ ตรงตัวเอเดอร์สันนะครับ อืมแต่เบียรินดักได้ครับบอลกลายเป็นของซิตี้ครับเชนโก้ รอเองครับเราให้น้ำหนักเหมือนจะยาวแล้วครับเราเสียบอลให้กับฝั่งอาร์เซน่อลครับเปเป้ เอกตอร์เบเยริน เบเยริน แล้วเปิดข้างในแล้วได้โค้งโอบาเมยอง <laughs> แต่ว่าไปตรงตัวเอเดอร์สันนะครับว่า เนี่ยพยายามหาประตูตีเสมอให้ได้ครับของทางอาร์เซน่อล ตอนนี้ยังไม่ได้นะครับ เปเป้ เซรยอสเข้าในครับลากาเซต ลากาเซต ออกขวาครับ จังหวะเปิดฉลับครับ เป็นลูกเตะมุมของอาร์เซน่อลครับ กดดันต่อนะครับ ลุ้นลูกเตะมุมครับของทางอาร์เซน่อล เปเป้บอลย้อย <laughs> เอเดอร์สันว่า โอ้เกือบจะ โดนเหมือนกันครับตัดสินใจปัดทิ้งออกไปครับ ลูกเตะมุมอีกครั้งครับของทางอาร์เซน่อล เปลี่ยนข้างบ้างนะครับ อาร์เซน่อลนี่ไม่ชนะแมนซิตี้ ในลีกนี้ แปดครั้งล่าสุดที่เจอกันนี่ไม่ชนะเลยนะครับ ชัยชนะครั้งล่าสุดนี่ต้องย้อนไปเมื่อปี สองพันสิบห้า เลยนะครับ ยี่สิบสอง ธันวาคม ปี สองพันสิบห้า เกมมาอาร์เซน่อลชนะซิตี้ได้ สองหนึ่ง นะครับ เปเป้ เปเป้อืมผ่านซินเชนโก้ได้เปเป้ให้เซบายอสออกขวาเบียรินเปิดติดซินเชนโก้แต่ยังได้อยู่ครับ เบียรินหัวอีกทีก็โดนดักโดยซินเชนโก้ครับ บอลของซิตี้ครับวันนี้ซิตี้ รออาศัยโต้กลับโอ้แต่จังหวะนี้ลากาเซตแย่งกลับมาได้ครับเซบายอส ชาก้า ทางซ้ายเป็นซาก้าปัด
The fourth official has indicated
เสาแรก
there will be a minimum of three minutes of added time.
เอเดอร์สันต้อง ออกมา ปัดทิ้งนะครับ บอลของซิตี้แล้ว วอลเกอร์ มาเลสตวัดให้เดบรอย มองหา ช่องต้องย้อนที่โรดี้ วางตักมานี้ก็ติดได้วิลุยส์ สามนาทีครบแล้วครับ เป็นแมนซิตี้ครับ ขึ้นนำอาร์เซนอลไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับประตูขึ้นนำจากเควินเดอบรอยนะครับ เรียกว่าโป้งเดียวนี่เป็นประตูเลยนะครับ ในนาทีที่ยี่สิบสองนะครับ ในช่วงที่ ลีกยุโรปหรือบอลไทยบ้านเราหลายๆลีกนะครับ ทั่วโลกนี่เลื่อนการแข่งขันออกไปนี่ก็ แทบจะไม่ค่อยมีบอลให้ได้รับชมกันเลยนะครับก็มารับชมผ่านทาง FIFA 20 ทางช่อง GOTJISIRI CH Channel ก่อนนะครับ ก็จะพยายามอัพ แต่ละคู่นะครับ ให้ได้รับชมกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกหรือยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ดีนะครับ ในนัดที่จะเกิดขึ้นถัดไปนะครับ อ่าครับนี่คือ สถิติในครึ่งแรกนะครับอาร์เซนอลโอกาสเยอะกว่าเปอร์เซ็นต์การครองบอลเยอะกว่าแต่ว่าสุดท้ายเป็นซิตี้เจ้าบ้านที่นำไปก่อนนะครับอ่าครับเดี๋ยวเราไปชมเกมในครึ่งหลังกันต่อเลยนะครับ ครึ่งหลังเป็นฝั่งอาร์เซน่อลเขี่ยลูกเริ่มเล่นนะครับจากซ้ายไปขวานะครับ ซิตี้มีการเปลี่ยนตัวครับส่งอินคลายโกโดกันครับแทนทางด้านโรดี้ นี่ครับเปอร์เซ็นต์กับการครองบอลอาร์เซน่อลเยอะกว่าแต่ ยังไม่ได้ประตูนะครับเป็นซิตี้นำก่อนนะครับ เซบายอสครับให้มาลากาเซตเซบายอสเข้าในมาก็ติดแฟร์นันดินโญ่บอล ออกข้างครับหัวทิ้งออกไปครับโดยแฟร์นันดินโญ่ ลูกทุ่มของอาร์เซน่อลเปเป้อ้าวแต่ว่าทุ่มไปเข้าทางโกโดการนะครับ เซนโก้ให้มาโกโดการ แฟร์นันดินโญ่มาซิลบาโกโดการ เซนเชนโก้ ซิลบา หาที่ว่างครับเดอบรอยจิ้มมา อาเกโร อาเกโรมองหาเพื่อนแตะซ้ายซินเชนโก้ให้สเตอร์ลิง สเตอร์ลิงโดนจิ้มทิ้งโดยเอ็กเตอร์เบเยรินแล้วครับกลายเป็นลูกทุ่มของแมนซิตี้ ทุ่มมาครับซิลบาให้ซินโก้อาไปเข้าทางเปเป้ อากาเซตแต่ซินโก้ก็ดักได้แล้วยังเป็นของซิตี้ครับ จอสโตน ซินโก้ครับให้กุโดกัน เดบรอย ทางขวามาเลส ย้อนมา วอลเกอร์ วอลเกอร์ไปเองครับแล้วเปิดเปิดมาแล้วติดเบเยรินครับมงเสยทิ้งออกข้างครับลูกทุ่มของแมนซิตี้ ฟิลโฟเดนครับลงไปแทนเควินเดอบรอยนะครับ ส่วนอาร์เซน่อลนี่ ส่ง เกดูซี่ครับแทนกนิชาก้า แล้วเปิดมาติดซาก้า แล้วอาร์เซน่อลจะสวนนะครับโอบาเมยัง ออกทางขวา เปเป้อย่างได้ครับเปเป้ เปเป้ออกขวาครับเบเยริน ย้อนมาใหม่เซบายอสเข้าในครับแล้วก็แซด เกนดูซี่ โดนบีบโดยโฟเดนแล้วฉกได้ครับโฟเดนทางขวาวอลเกอร์บอลไม่เชื่องเท้าครับแล้วกลายเป็นบอลของอาร์เซน่อลครับโอเมยองให้มาซาก้ากลับมาที่โอเมยอง ทางซ้าย ย้อนมาครับที่ซาก้า เคนดูซี่ให้มาเซบายอส เคนดูซี่ เซบายอสเกนดูซี่เข้าในก็ติดซิลบาแล้วแมนซิตี้จะสวนแล้วครับเซอร์ลิง สวนเร็วไม่ได้นะครับ อืมซิลบาจังหวะนี้ก็ จ่ายเสียไปเองครับแต่ดาวิดลุยส์ แม่จะเปิดขึ้นหน้ากลายเป็นว่าเปิดผิดเหลี่ยมแล้วออกข้างครับกลายเป็นลูกทุ่มของแมนซิตี้ เจ้ากันเซโลครับลงไปแทนซินเชนโก้ครับ ลงมาครับวอลเกอร์ให้ โฟเดนเปิดมาเสาแรกก็ติดเดวิดลุยส์กดการมองหนุนมาอีกทีนึงก็ติดมุสซาฟีซาก้าลุยส์ให้มาที่โอเมยองเกนูซี่ โอเมยองให้มากรากาเซตน้ำหนักแล้ววอลเกอร์ วอลเกอร์ได้แต่ว่าฟาวก่อนแล้วครับ เป็นลูกฟรีคิกของอาร์เซนอล เดวิดลุยส์เปิดมาโอซิลมองย้อนมาเกนูซี่แตะ เซบายอสให้มุสซาฟีครับบอลอยู่ที่เซบายอส เปเป้ให้นี้ก็ติดกุนโดกัน บอลของซิตี้เลยครับซิบา บอลตรงกลางกุนโดกันเอาขอไปอาเวโรครับให้ซิบาโฟเดน วอลเกอร์ โฟเดน วอลเกอร์ครับให้มากุนโดกัน อาเกโร กุนโดกัน พยายามหาช่องเอาประตูที่สองให้ได้ครับของทางซิตี้ กุนโดกันให้อาเกโรไม่มีช่องครับกุนโดกันออกทางซ้ายเซอร์ลิงแตะมาก็ติดบิเยริน บอลที่โอซิลแล้วอาร์ซอจะได้สวนครับเซบายอสเพื่อนวิ่งไปแล้วครับทางขวาเป็นเปเป้อาครับเปเป้ เปเป้รอเพื่อนเติม ทิ้งที่ว่างครับมาที่เซบายอสให้โอซิลโอซิลโดนสกิดโดยคันเซโลแล้วครับ ก็ไม่ได้จบครับอาร์เซนอล สิบห้านาทีสุดท้ายครับ ซิตี้นำอยู่หนึ่งศูนย์โฟเดนวางมาก็ออกข้างครับลูกทุ่มของ อาร์เซนอลนะครับแล้วโอบาเมยองโดนเปลี่ยนออกแล้วส่งทางด้านกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ลงไปครับ ถือว่าเป็น ดาวรุ่งที่น่าจับตามองครับมาร์ติเนลลี่นี่ มาเบเยรินโอ้โหจะจ่ายให้เปเป้กลายเป็นบอลออกข้างครับเป็นลูกทุ่มของแมนซิตี้เลยนะครับ เซอร์ลิงทุ่มมาครับให้เฟร์นันโย ซิลบา เซอร์ลิงอาเกโรวิ่งไปแล้วแต่ก็ไม่ผ่านเบเยริน โอซิลครับย้อนมาที่เซบายอส เดวิดลุยส์ เลโน่ เดวิดลุยส์ครับมาที่มุสซาฟี เซบายอส วางยาวครับเดวิดลุยส์ล้ำหน้าก่อนนะครับ ทางด้านมาร์ติเนลลี่ ก็ล้ำชัดเจนครับ ก็เป็นลูกฟรีคิกของแมนซิตี้ แล้วอาเกโรมงมาก็ติดเซบายอส เปียริน มุซาฟี่ครับเล่นกับเบียรินยัง บอลของอาร์เซน่อลครับแดนตัวเองครับดาวิดลุยส์ให้มา เคนดูซี่ ออกทางซ้ายที่ซาก้า ตักมาตรงนี้ก็ติดวอลเกอร์ครับบอลของซิตี้แล้วเดียวกันให้มาที่มาเลส โฟเดน โฟเดนหาช่องเรือทางขวามาเลสต่อส้นมา กุโตกัน โฟเดนมาที่มาเลสวอลเกอร์ย้อนมามาเลสวอลเกอร์จ่ายนี้ก็ติดซาก้าครับ หัวทิ้งเลยครับแล้วข้างหน้านี่จอห์นสโตนครับเก็บได้โฟเดนย้อนมาที่เฟรนโย อย่างหนึ่งศูนย์นะครับซิตี้ ขึ้นนำตั้งแต่นาทีที่ยี่สิบสองในครึ่งแรกเลยนะครับ
Etihad Stadium,
จอห์นสโตนให้ มาโฟเดน
will you please give a round of applause
กุ
for today's
โตการให้อาเกโร
man of the match,
อาเกโรออกขวาโฟเดนตักมาทางขวา
number seven, Raheem Sterling.
จังหวะนี้แม่ติดดาวิดลุยครับซาก้าย้อนมาที่ดาวิดลุยส์
The referee has indicated there will be a minimum
ซา ก้า
of two minutes
ทดสองนาทีเท่านั้น ครับ
at a time.
ในครึ่งหลัง อาร์เซน่อลดูว่าจะตามตีเสมอได้ไหมอืมยาวครับแม่ กลายเป็นบอลของซิตี้เลยครับแล้วผู้ตัดสินเป่าจบเกมเลยครับแมนซิตี้ครับเฉือนอาร์เซน่อลหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ประตูชัยตั้งแต่นาทีที่ยี่สิบสองครับ โดยเควินเดอบรอยนะครับ ก็ ของจริงยังไม่ทราบว่าจะเป็นวันไหนนะครับเดี๋ยวต้องรออีกทีหนึ่งตอนนี้ก็ชม พรีเมียร์ลีกในรูปแบบ FIFA 20 กันไปก่อนนะครับก่อนที่ของจริงจะกลับมานะครับ อย่างน้อยอ่ะสามสิบเมษายนนะครับ แต่ถ้าหากสถานการณ์ยังสาหัสสาหัสอยู่เนี่ย อาจจะได้เลื่อนออกไปอีกแต่ว่าทาง เอฟ เอ หรือยูฟ่าก็ประกาศยืนยันแล้วว่าจะไม่มีการโมฆะแน่นอนนะครับก็ต้องแข่งต่อให้จบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ที่ช่อง GOTJISIRI Channel ด้วยนะครับช่วงนี้ก็ไม่มีบอลให้ดูก็ชมเกมไปก่อนแล้วกันนะครับลาทุกท่านไปเลยนะครับสวัสดีครับ